ภารกิจตอนเช้าเนี่ยของคนเลี้ยงเป็ดต้องทำอะไรบ้างพ่อ
ตื่นเช้ามาก็ไปเก็บไข่เป็ดแล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็เทอาหาร
นี่พ่อกำลังคัดไข่เป็ดใช่ไหมพ่อ
ใช่
ทั้งหมดกี่ฟองเนี่ยพ่อ
ก็ประมาณ 1,500
คือเราได้ไข่เป็ดสดๆมาเนี่ยพ่อก็เหมือนมาทำความสะอาดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ทำความสะอาด
แล้วพ่อเลี้ยงเป็ดกี่ตัวพ่อ
1,900ตอนเนี้ย
เลี้ยงเป็ดประมาณเนี่ยรายได้ต่อเดือนต่อวันเป็นยังไงบ้าง
ต่อวันก็ 1,000 กว่าบาท
ถ้าเป็นต่อเดือนนะพ่อ
40,000 กว่า
อันนี้คือหักต้นทุนยังครับ
ใช่ใช่
หักต้นทุนแล้ว
หักต้นทุนแล้ว
ค่าลงทุนเนี่ยต่อเดือนมันเยอะแค่ไหน
อาหารเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ120,000ต่อเดือนนะ
ไข่ของพ่อเนี่ยทำไมลูกมันมีแต่ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยพ่อ
เพราะมันเป็นพันธุ์เป็ด CP ลักษณะเป็ดจะตัวใหญ่อวบสีออกกาแฟ
เทคนิคการเลี้ยงเป็ดยังไงให้มันได้ไข่เยอะๆอย่างเงี้ยพ่อ
ก็มีอาหารให้เพียงพอน้ำสะอาดโรงนอนอยู่สบาย
แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยเขาอยากจะจับเงินทุกวันทุกเช้าอย่างพ่อเนี่ยพ่อมีวิธีการเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นอย่าไปลงทุนเยอะเอาน้อยๆก่อนสัก200-300ตัวพ่อแนะนำให้เป็นเป็ดสาวก็ประมาณ 40,000 ค่าโรงเรียนก็ประมาณสัก 15,000
เลี้ยงเป็ด300ตัวเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่กว้างแค่ไหนที่จะทำโรงเรือนนะพ่อ
งานหนึ่งก็พอ
เป็ดอ่ะมันกินเยอะแค่ไหนพ่อ
140 กรัมต่อตัวต่อวัน
เราจะเลี้ยงเพื่อเก็บไข่เนี่ยได้นานแค่ไหนครับพ่อ
วิชาการเนี่ยเขาให้มา18 เดือน
หลังจากนั้นแล้วเขาก็ยังให้ไข่อยู่แต่ว่ามันอาจจะน้อยลงใช่ไหมพ่อ
ใช่อาจจะเป็นไข่บางไข่เบี้ยวไข่ไม่สวยก็ปลด
มันเอาไปขายได้ไหม
อ๋อได้เขามารับซื้อ
ได้ทั้งไข่แล้วก็ได้ทั้งขายไอ้นั่นด้วยเนาะเป็นเงินก้อนไว้ลงทุนใหม่อีกรอบนึงเนาะพ่อ
ได้ ใช่
สวัสดีครับเพื่อนๆแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเทคนิคการเลี้ยงเป็ดยังไงนะครับให้ได้ไข่ฟองใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญไข่ดกๆมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเทคนิคมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับพ่อ
พอสุรศักดิ์ครับสุริยวงศ์อยู่บ้านโป่งเหยียดตำบลคูเรื่องอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
นี่พ่อกำลังคัดไข่เป็ดใช่ไหมพ่อ
ใช่กำลังคัดไข่เป็ด
ไข่วันนี้มันทั้งหมดกี่ฟองเนี่ยพ่อ
ก็ประมาณ 1,500
1,500
1,500 ฟองประมาณนี้
โอ้โหต่อวันเหรอพ่อ
ใช่ประมาณ
โอ้โหแล้วพ่อเลี้ยงเป็ดเนี่ยกี่ตัวพ่อ
1,900ตอนเนี้ย
เลี้ยงเป็ด 1,900ได้ไข่ 1,500 ฟองเนาะ
ประมาณนี้
ก็ถือว่าเยอะเลยแต่ที่สำคัญเนี่ยไข่ของพ่อเนี่ยทำไมลูกมันมีแต่ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยพ่อ
มันเป็นพันธุ์เป็ด CP ซุปเปอร์
อ๋อมันไม่ใช่พวกกากีคาเบลใช่ไหมพ่อ
ใช่มันจะตัวใหญ่กว่ากัน
ลักษณะเป็ดมันเป็นยังไงพ่อ
ลักษณะเป็ดจะตัวใหญ่อวบ
สีก็จะออกนวลๆขาวๆเงี้ยเหรอ
สี ใช่สีออกกาแฟสีนวลๆกาแฟไม่ใช่กากี
พ่อเลี้ยงมากี่ปีแล้วนะพ่อ
เลี้ยงมาปีกว่าแล้ว
ครับผมคลิปนี้นะครับจะมาขอเทคนิคนะพ่อการเลี้ยงเป็ดยังไงให้มันได้ไข่เยอะๆอย่างเงี้ยพ่อพ่อมีเทคนิคยังไงบ้างพ่อ
อ๋อ ก็อาหารก็มีอาหารให้เพียงพอน้ำสะอาดโรงนอนอยู่สบาย
เทคนิคมีประมาณนี้
ประมาณนี้
ไข่เป็ดมันมีทั้งหมดกี่ไซส์อ่ะพ่อ
5 ไซส์ 4-5 ไซส์เนี่ย
ครับ เอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ไซส์ไหนไซส์ไหนอะพ่อ
อ๋อเราชั่งถ้า60 กรัมถึง65นี่ก็เป็นเบอร์2
ของพ่อมีตั้งแต่เบอร์2 เบอร์
เบอร์ 2แล้วก็เบอร์1
1
อย่างเบอร์1 65ถึง70เบอร์0นี่ก็ 70 ถึง 75 75 ถึง 80 ก็จัมโบ้แล้ว อันนี้ double X แล้วนะ
อ๋อมี double X ด้วยของพ่อ
<laughs> มี double X
คือมันใหญ่มากเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ ขีดกว่าก็มี
คือเราได้ไข่เป็ดสดหมดมาเนี่ยพ่อก็เหมือนมาทำความสะอาดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ทำความสะอาดตัว
ทีเดียวเลย
ทีเดียว ตัวนี้มันเปื้อนมากเราก็เช็ดหน่อย
ครับ แปลว่าทุกฐานนี่เป๊ะหมด
เป๊ะหมด
นั่งเช็คทุกฟองเลยเนาะ
ทุกฟองช่างทุกฟอง
นี่อย่างงี้พ่อครับแล้วเทคนิคการเช็ดไข่เนี่ยพ่อต้องใช้สไลอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
พ่อใช้อะไรไหนนะเปิดเพื่อนดูอ๋อนี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเปิดเลยใช้อะไรชุบน้ำเหรอพ่อ
ใช้ ครับจุบน้ำแล้วก็มันหมาด
มันมา
อย่าไปให้มันโชกอย่าให้มันเปียก
ไม่ต้องสไลด์ผงซักฟอกอะไรไม่ต้องน้ำเปล่าเลย
ไม่ น้ำเปล่านี่แหละครับน้ำเปล่า
เช็ดให้สะอาด
เอาปั้นมันหมาดไม่ต้องไม่ใช่ว่าน้ำโชก
ครับ
ไข่ก็จะเสียง่าย
แล้วก็มีเนี่ยผ้าคอยซับอีกทีหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ถ้ามันเปียกผ้าเราก็เช็ดอีกที
นี่ครับ
มันจะได้เก็บ
เช็ดไปยิ้มไปเนาะพ่อเนาะเงินทั้งนั้นเลย <laughs>
มันจะได้เช็ดได้นาน <laughs> มันจะได้เช็ด <laughs> มันจะได้เก็บไว้ได้นานๆ
แล้วไข่อย่างเงี้ยพ่ออายุเก็บรักษาเขาได้นานแค่ไหนพ่อ
3 อาทิตย์นะ
เพราะมันสดๆเลยเนาะ
ครับได้ 3 อาทิตย์
ได้3 อาทิตย์เลยนะครับผม
เก็บได้
แล้วถ้าเข้าตู้เย็นนี่ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
เก็บมาก็มาคัดแล้วก็ส่งลูกค้า
ภารกิจตอนเช้าเนี่ยของคนเลี้ยงเป็ดต้องทำอะไรบ้างพ่อ
ตื่นเช้ามาก็ไปเก็บไข่เป็ดแล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็เทอาหาร
แปลว่าข้อดีของคนเลี้ยงเป็ดนี่คือเช้ามาได้เก็บเงินเก็บทองเลยใช่ไหมพ่อเนี่ย
ใช่
อันนี้คือเงินทั้งนั้นเลยใช่ไหมพ่อเนาะ
เงิน
โอ้ยแล้วแผงนึงเนี่ยมันราคากี่บาทครับตอนนี้ราคามันดีไหม
มันราคาเฉลี่ย130 บาท
วันหนึ่งนี่กี่แผงพ่อ
50 แผง
โอ้ย130 50แผงก็ประมาณ
คูณดู
วันหนึ่งก็ 5-6 พันเนาะพี่น้องเนาะสังเกตได้นะครับคนเลี้ยงเป็ดนะครับเช้ามาก็จะมีรอยยิ้มนะครับนี่สัมผัสเงินสัมผัสทองแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยเขาสนใจอยากจะมาทำอาชีพเลี้ยงเป็ดอยากจะจับเงินทุกวันทุกเช้าอย่างพ่อเนี่ยพ่อมีวิธีการเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นอย่าไปลงทุนเยอะเอาน้อยๆก่อน
ประมาณสักกี่ตัวพ่อน้อยๆเริ่มต้นเนี่ย
สัก200-300 ตัว
มันไม่เสียเวลาแล้วมันได้ตังค์ด้วยพ่อ
ใช่สัก200-300 ตัว
สัก200-300ตัวเริ่มต้นนะครับผม
ใช่แต่ถ้าเลี้ยง9 ตัว 10 ตัวไม่แนะนำหรอก <laughs> เสียเวลา
ครับ มันไม่ได้อะไรใช่ไหมพ่อ
มันไม่ได้อะไรไปซื้อกินดีกว่า
ครับถ้าเริ่มต้นเพื่อนๆนะครับถ้าเริ่มต้นอยากมีอาชีพเลี้ยงเป็ดนะครับควรเริ่มต้นน้อยๆน้อยๆก็คือ200-300ตัวขึ้นไป
สัก300 ก็ดี
ครับ 10-20ตัวเนี่ยซื้อไข่กินดีกว่า
300ซื้อกิน ซื้อไข่กินดีกว่า
เหมือนจะคุ้มกว่านะครับอันนี้เทคนิคแรกนะครับเทคนิคต่อไปพ่อถ้าเรากะปริมาณเป็ดที่จะเลี้ยง300ตัวแล้วพ่อแล้วทีเนี้ย
ใช่ ลงทุนใช่ไหม
ลงทุนลงเรือนเงี้ยมันจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เป็ ดเนี่ย เป็ดนี่ก็
พื้นที่เขา
ถ้ากากีนี่ก็135 140เนาะประมาณนี้ก็ประมาณ
ครับ
3-4 หมื่นเป็ด300 ตัวแล้วก็ค่าโรงเรียนก็ประมาณสัก 15,000
ครับ
โดยประมาณนะ
ครับ
แต่ถ้าเรามีพื้นที่ก็มี ล้อมรั้ว
ครับ
พวกกระเบื้องเก่าพวกอะไรก็ได้วัสดุที่เรามีนั่นแหละ
เลี้ยงเป็ด300ตัวเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่กว้างแค่ไหนที่จะทำโรงเรือนนะพ่อ
งานหนึ่งก็พอ
งานหนึ่งคือสบายๆแล้ว
เยอะไปงานหนึ่งก็เยอะไปแล้ว สบายแล้ว
แล้วก็ทำเป็น
ครึ่ง
คอกเป็นโรงเรือนมีหลังคาให้เขาอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครึ่งงานก็ได้
ครึ่งงานก็เอาอยู่
ครึ่งงานก็อยู่
ก็ทำเป็นหลังคาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่เป็ด 300
หลังคาสังกะสีอย่างนี้
สังกะสีก็ได้ไผ่หญ้าก็ได้พวกอะไรก็ได้กระเบื้องเก่าก็ได้
แล้วโรงเรือนมันควรทึบหรือว่ามันมีแดด
ก็ควรให้มันโล่งนะให้มันลมโกก
ก็คือมี
มันแดดส่องยิ่งดี
พื้นที่ร่มด้วยแล้วก็แดดส่องด้วยถึงจะถูกต้องเนาะพ่อ
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือ1ไร่เนี่ยก็ไม่ต้องไปปูเต็ม1ไร่ใช่ไหมพ่อ
ไม่
หลังคาอย่างเงี้ยพ่อเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องมีสระน้ำให้เขาเล่นไหมเพราะว่าเป็ดมันถูกกับน้ำใช่ไหมพ่อ
ไม่จำเป็นยิ่งมีสระน้ำยิ่งออกกำลังยิ่งเสียพลังงานเนี่ย
อ๋อครับ
ยิ่งไม่ไข่ <laughs> ทำอ่างเล็กๆก็ได้
ครับ
กะละมังสมปูนเราเนี่ยพอได้คลายเครียดไม่จำเป็น
แล้วทีเนี้ยพ่อเป็ด300ตัวที่พ่อแนะนำเนี่ยควรเริ่มต้นจากลูกเป็ดหรือว่าเป็ดสาวเลย
พ่อแนะนำให้เป็นเป็ดสาวเป็ดพร้อมไข่ถ้าเราไม่นั่นจริงๆก็เอาเป็ดไข่หยอดนี่แหละมาเลี้ยง
ครับ ครับคือเป็ดสาวเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ต้องเป็ดสาว
เริ่มต้นเป็ดสาวเลยดีกว่าพอมาเลี้ยงแล้วมันได้เก็บไข่เลยใช่ไหมพ่อเห็นเงินเลยถ้าเราไปซื้อเป็ดสาวมาเนี่ยพ่อตัวมันจะประมาณสักกี่บาท
ใช่มันจะเร็วกว่า ถ้าเป็นกาจีก็135ถึง 150 บาทประมาณนี้แต่ถ้า
ครับ
CP นี่มันจะ180แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่นะแต่ก่อนพ่อซื้อ180 บาทต่อตัว แต่ปัจจุบันนี่ไม่รู้ว่าราคามันยังไง
ครับ อ้าวเนี่ยเดี๋ยวจะมาไล่ต้นทุนกันเนาะมีเป็ดแล้วมีโรงเรือนแล้วทีนี้จะไม่พูดไม่ได้เลยเนาะค่าอาหารพ่อเป็ดอ่ะมันกินเยอะแค่ไหนพ่อมันเปลืองไหม
ถ้าเป็นกาจีเนี่ย140 กรัมต่อตัวต่อวันใช่
ต่อวันเนี่ยหมายถึงเราให้เช้าให้เย็นใช่ไหมพ่อ
ใช่
ก็แบ่งอย่างละครึ่งเนาะ
ถ้าตอนเช้าเนี่ยเขาแนะนำให้ 40% ช่วงบ่ายนี่ 60%
อ๋อจะหนักมื้อเย็น
ใช่
นี่เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับไม่ใช่แบ่งครึ่งเนาะเช้า40เย็น60
ใช่
นี่ก็คือจะทำให้มันเหมือนว่าก่อนมันนอนมันอิ่มเนาะพ่อเนาะ
ใช่
เช้ามามันจะได้ไข่ดีเนาะ
ใช่ได้พักผ่อนเต็มที่ไม่หิว
พ่อครับแล้วเป็ดสาวเนี่ยเราเอามาเลี้ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงต่อเพื่อเก็บไข่เนี่ยได้นานแค่ไหนครับพ่อ
วิชาการเนี่ยเขาให้มา18 เดือนแต่ถ้าบางเจ้าเขาก็ได้อยู่20 ถึง 22 เดือนนะ
ก็ประมาณปีกว่า2 ปีเลยใช่ไหมพ่อถึงจะปลด
ประมาณปีครึ่งเข้า2 ปี
ช่วงระยะนี้คือเขาให้ไข่แบบเต็มที่แต่ว่า
เต็มที่
หลังจากนั้นแล้วเขาก็ยังให้ไข่อยู่แต่ว่ามันอาจจะน้อยลงใช่ไหมพ่อ
ใช่อาจจะเป็นไข่บางไข่เบี้ยวไข่ไม่สวยก็ปลดทำไข่เค็มไข่ดองไม่ได้แล้วนะ
ครับผมหลังจากที่เราปลดเป็ดไปแล้วเนี่ยครับไอเป็ดมันก็ยังไอ้นั่นอยู่เลยพ่อแล้วเรามีวิธีการปลดเป็ดยังไงครับมันเอาไปขายได้ไหม
อ๋อได้เขามารับซื้อไปทำพวกลาบ
ได้ทั้งไข่แล้วก็ได้ทั้งขายไอ้นั่นด้วยเนาะเป็นเงินก้อนไว้ลงทุนใหม่อีกรอบนึงเนาะพ่อพอเราขายไปเราก็ไปเอาเป็ดสาวมาใหม่อย่างนี้
ได้ ใช่ เอามาใหม่เอาชุดใหม่มาลง
เป็นรอบๆไปอย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วศัตรูอ่ะโรคภัยของเป็ดเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแล้วเราต้องคุมอะไรให้ได้บ้างพ่อ
หนึ่งก็พวกโรคหวัดพวกอะไรนี่แหละเป็นหวัดเป็นอะไรนี่แหละ
เรามีวิธีการให้วัคซีนหรือให้ยายังไงพ่อ
อ๋อให้ยาละลายน้ำนะครับแต่ยี่ห้อไม่ต้องบอกหรอกเนาะให้
ก็คือมีขายทั่วไป
มีขายทั่วไป
แล้วว่ามันมีอาหารเสริมอะไรเพิ่มไหมพ่อพวกวิตามินโปรตีนอะไรต้องเพิ่มให้เขาไหม็
ก ยานี่แหละ ก็นานๆใส่แต่ถ้าไม่เป็นไรก็ไม่ต้อง
อ๋อ
ไปใช้เปลืองตังค์ <laughs> ไม่มีครับขออาหารอัดอย่างเดียว
ไม่มีโปรตีนเพิ่มอะไรเลยใช่ไหมพ่อ ครับ
ขอให้เขาอิ่มอย่างอื่นก็มีพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกหมา พวกเนี้ยสำคัญ พวกนกพวกอีกาอย่างเงี้ย
อย่างนี้การทำโรงเรือนเราก็ต้องทำป้องกันพวกนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวพ่อศัตรูเบอร์หนึ่งก็คือสุนัข
ใช่ น้องหมาแล้วก็พวกงูพวกสัตว์เลื้อยคลานนี่แหละ
ก็คือป้องกันตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะพ่อ็เนาะ
ใช่เขาเป นสัตว์ที่ตกใจง่าย
แปลว่าการเลี้ยงมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะพ่อเนาะคุมศัตรูให้ได้เนาะ
มันไม่ยากหรอกคนเกษียณมาเนี่ยทำได้สบายแล้วไป
แล้วก็
ถ้าไม่มีโรคภัยอะไร
เป็นงานที่อยู่กับบ้านด้วยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
พ่อเลี้ยงมาเนี่ยไข่เยอะๆเป็น50แผงอย่างเงี้ยพ่อเอาไปขายที่ไหนหมด
อ๋อเขามารับครับเขามารับวันนี้ก็โทรมาแล้ว
เอ้า แปลว่าพ่อมีหน้าที่
ไม่พอนะถ้า
คัดอยู่กับบ้านเฉยๆไม่ต้องออกวิ่งออกหาตลาดเลยเนาะพ่อเนาะ
ไม่ได้วิ่งมีแต่ตลาดวิ่งมา <laughs> วันนี้ก็ให้ก็ไม่พอกันนะวันเนี้ย
เอ้าไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
โอ้โหนี่นะครับเหตุเกิดเพราะว่าไข่สดๆสวยๆทำให้แบบความต้องการเยอะนะพ่อ
อืม ใช่
เอาอย่างนี้พ่อถามตรงๆเลยความต้องการเยอะอย่างเงี้ยพ่อเลี้ยงไว้ 1,900 ตัวเนี่ยพ่อมีแนวโน้มที่จะเพิ่มอีกไหม
มีคิดว่าจะเพิ่มอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่ากำลังจะถึงหรือเปล่า
เอ้ยอย่า
<laughs> มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มแน่นอน
แต่ว่าต้องเพิ่มแน่นอน นะครับก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้ได้ดีเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม ก็พออยู่ได้พออยู่ได้
อ้าวพออยู่ได้แล้วขออนุญาตถามถึงรายได้หน่อยพ่อเลี้ยงเป็ดประมาณเนี้ยรายได้ต่อเดือนต่อวันเป็นยังไงบ้าง
ต่อวันก็ 1,000 กว่าบาทไม่แน่นอน
ถ้าเป็นต่อเดือนนะพ่อ
40,000 กว่า
อันนี้คือหักต้นทุนยังครับ
ใช่ใช่หั
หักต้นทุนแล้ว
กต้นทุนแล้ว
เป็นกำไรใช่ไหมพ่อ
เป็นค่าแรง
เอาเป็นค่าแรงนะครับ
<laughs> เป็นค่าแรง
3-4 หมื่นนะพ่อเป็นค่าแรงใช่ค่าแรงนะครับผม
ใช่ เป็นค่าแรง
แล้วก็ค่าลงทุนเนี่ยต่อเดือนมันเยอะแค่ไหน
อาหารเดี๋ยวนี้ก็ประมาณแสน 120,000ต่อเดือนนะ
ถ้าเราลงทุนประมาณ120,000นี่แปลว่าเรา
ก็ขายได้ประมาณ160,000
ขายถ้า
170,000หรือประมาณนี้แหละ
พ่อครับอาชีพดีๆอาชีพจับเงินทุกวันอยู่กับบ้านเงี้ยแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะมาขอความรู้หรืออยากได้ไข่เอาไปขายบ้างเนี่ยครับสามารถติดต่อพ่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ มีเบอร์โทรอยู่ครับ 089-941-1997 ต้นสักฟาร์มนะครับอยู่บ้านโป่งเอียดตำบลขวนเรืองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเรียนรู้อาชีพเลี้ยงเป็ดนะครับแล้วมีไข่ไปขายสร้างรายได้ได้ทุกวันอย่างนี้นะครับก็สามารถติดต่อพ่อนะครับเพื่อขอความรู้ได้ตามช่องทางที่พ่อให้ไว้นะครับนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่แนวทางเกษตรเกร็ดความรู้นะครับได้นำมาเสนอเพื่อนๆนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจการเกษตรหรือแนวทางความรู้อะไรเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวทางรายการจะได้รีบจัดหานะครับเพื่อมาเสิร์ฟเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปรับชมอะไรนั้นก็ติดตามครับรับรองว่าเด็ดเช่นเคยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพ่อมากครับผมขอบคุณคัรับ
คร บสวัสดีครับ